อุ้ยนั่นมันอะไรอะ่ะ นั่นคือบ้านเหรอ บ้านใครทำสีฟ้าทุกคนดู หาที่ไหนได้ถ้าไม่ใช่ที่นี่ พื้นที่โล่งๆตรงเนี้ยอุ้ยไม่โล่ง โอ้โห เกือบแล้ว เกือบตายใจว่าเป็นพื้นที่โล่ง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง swiftie craftmer กันอีกแล้ว และในวันนี้เราก็กลับมากับ Minecraft กันอีกเช่นเคยค่ะทุกคน ซึ่ง Minecraft ในวันนี้จะเป็นซีรีส์ใหม่นะคะ บอกเลยว่าเป็นซีรีส์ที่บุ๋มเองเนี่ยก็อยากเล่นมานานแล้วเหมือนกันนะคะสำหรับ Minecraft Better นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มการเอาชีวิตรอดกันเลยดีกว่า ซึ่ง Minecraft Better เนี่ยก็จะรวมเอา mod ไว้เยอะมากๆนะคะ ประมาณ สองถึงสามร้อย mod เลยทีเดียว ก็มารอดูกันค่ะว่าบุ๋มจะเล่นยังไงในการเล่นในครั้งนี้ ก็ทุกคนอยากให้บุ๋มทำอะไรสามารถคอมเมนต์กันมาไว้ได้เลยนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยตรงนี้เหมือนจะมีบ้าน ขออนุญาตไปดูบ้านกันก่อน เฮ้ยไม่ใช่บ้าน เอ๊ะอะไรอ่ะเฮ้ยบ้าน <laughs> ตกใจนึกว่าไม่ใช่บ้าน นั่นคือบ้านจริงๆ และนี่บ้านใคร ฮัลโหล บ้านผู้ใด ไม่สวย งั้นโดของก็พอ อุ้ยแต่ว่าของอุ๊ยข้างในดูดีนะเนี่ย อืม อ่า โอเค นึกว่าจะไม่มีอะไรเล็กๆน้อยๆเสียแล้ว อย่างน้อยก็มีอาหาร มีอะไรอีกหรือไม่นะ โอ๊ย นี่ไง อาหารเพียบเลยค่ะ อ๋อ แล้วก็เหมือนจะมี quest นิดๆหน่อยๆด้วยนะคะ ดังนั้นเรามารับ quest กันหน่อยดีกว่า นี่ ได้อันนี้มาแล้ว ต่อไปก็ต้องทำกระเป๋านะคะ หรือว่าจะต้องฆ่าแมมมอธเพื่อได้สิบเลเวล อืม เดี๋ยวค่อยไปทำ แต่ว่าตอนนี้มีสอนเล่นตรงนี้เราต้องกดรับไปให้หมดซะก่อน ซึ่งเราจะไปกันแบบเร็วๆเลยนะคะ มันก็จะเป็นแนะนำ mod นั่นนี่นู่นแหละค่ะ ซึ่งเรากลับมาอ่านเมื่อไหร่ก็ได้ ตอนนี้ quest เริ่มต้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อย <laughs> มีสี่ อี เอ็กซ์ พี เลยนะคะเนี่ย อุ้ยนั่นมันอะไรอะ่ะ นั่นคือบ้านเหรอ บ้านใคร แล้วเราจะไปสร้างบ้านหลังใหญ่เท่าเขาขนาดนั้นได้ไงเนี่ย เดี๋ยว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 อุ้ยอันนี้ อันนี้หมู่บ้าน <laughs> วิ่งไปวิ่งมาเจอหมู่บ้านค่ะ อ๋อ มีคนให้แลกของ งั้นเดี๋ยวขอดูหมู่บ้านนี้ก่อนว่ามีอะไร ขอมีอาหารมีอะไรติดไม้ติดมือไปได้หรือไม่ ไม่มี <laughs> ขอบคุณนะ เป็นหมู่บ้านที่มินิมอลมินิใจจริงๆ ไม่มีของที่ โอ้ดิ เฮ้ย เอ้า ใช่ตรงนี้เหรอ โอเค นี่บ้านนะคะ บ้านเหรอ โอ้ dungeon บุ๋มว่าแล้วเชียร์มันไม่น่าจะง่ายขนาดนั้น งั้นเดี๋ยวนี่จะเป็น dungeon แรกที่เราจะตะลุยในวันนี้ เดี๋ยวขอไปหาพื้นที่สำหรับเก็บของกันสักนิดหนึ่งนะคะ ทำอุปกรณ์ขั้นต้นก่อน อืม แล้วก็เดี๋ยวทำที่ขุดนะคะ บุ๋มก็อุตส่าห์คาดหวังนะว่าแถวนี้มันจะมีของเริ่มต้นให้เรา แต่เปล่า เราต้องเริ่มต้นด้วยตัวเอง <laughs> โอเค หาหินสักครู่ค่ะ ชึบ ไหนดูสิ อืม เกาะครับ โอเค แบบรวดเร็ว อ่ะ แล้วบุ๋มตัดไม้สะสมของก่อนไหม หรือว่าไปหาลุงเหมืองดี พูดถึงตัดไม้ นี่ตัดไม้ล้มทั้งต้น ไม่อยากจะโม้ นี่แหละค่ะทุกคน สิ่งที่เลิฟที่สุดในการเล่นมอด อืม ถ้าบุ๋มต่อบล็อกขึ้นไปล่ะ ก็ จะเป็นอย่างไรนะ อุ้ย เอ้ย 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 เลือดมันเท่าไหร่แล้วเนี่ย บุ๋มว่าไม่น่าได้ <laughs> ขอ ขอไปตั้งหลักก่อนนะ อะไรเอ่ย มีต้นไม้ บ้านใคร หรือเปล่า ไม่ใช่ แถวนี้ล่ะ บุ๋มเห็น trader ปะ เออ มันคือ trader จริงด้วย แป๊บหนึ่ง ดูของก่อน อ่า สวัสดีจ้ะ อืม ว้าว อู้ อุ้ยทำอะไรเอ่ย อุ้ยทุกคน ทำฟ้า อุ้ย อันนี้น่าสนใจเกิน ต้องลงไปดูละ <laughs> เฮ้ย วันแรกๆ ชีวิตเราก็คือเสียงตั้งแต่วันนี้เลย ทำสีฟ้าทุกคนดู หาที่ไหนได้ถ้าไม่ใช่ที่นี่ แต่แบบ อุ้ยนี่ไง กำลังบ่นเลยว่าถ่านหินจะไม่มีเลยหรือ อยู่ตรงนี้ยังไงเล่า อุ้ย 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 ศัตรูอันดับหนึ่งของบุ๋ม skeleton ลงมานี่ ลงมานี่ เออ แค่นั้นแหละ อะไรก็ได้ อื้อหือ พูดยังไม่ทันขาดคำ อย่าเพิ่งยิงกันดิ เมื่อกี้เหมือนได้ยิน แป๊บนึงนะ ขอเอาของก่อน อยู่ไหนแล้วเนี่ย ตายแล้วเหรอ เหล็กเพียบเลยค่ะทุกคน แล้วเราจำเป็นต้องใช้ด้วยไง มันแบบ มันน่าสนใจอะ แต่แบบว่า เฮ้ย เราก็กลัวตาย แต่ถามว่าไปต่อไหมก็ไปนะคะ อืม เฮ้ย หาย ทุบได้ ไม่มีเพชร ไม่มีอะไรเลยหรือนี่ มีแต่ อะไรกันล่ะเนี่ย อุ๊ย อุ๊ย กล่อง กล่องทุกคน เหมือนจะเป็นกรง spawn monster ว่าแล้วเชีย ปึ้ง นี่ แค่นั้นแหละ อุ๊ย อย่ามา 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 จุ๊บ โอเค เก็บธนูได้ อันนี้เก็บได้ โอเค เราจะเอาแค่ของที่เราจำเป็นนะคะ อืม ประมาณนี้ละมั้ง เฮ้ย เพชร เจอกันสักที ใช่ไหมโอเค แต่มันไม่เปล่งแสงบุ๋มก็ว่าอยู่ จะไม่มีเพชรเลยหรือนี่ ทำโต๊ะคราฟก่อน อุ้ยหินไม่พอ ว่าจะทำเตาเผา อุปสรรค <laughs> อุปสรรคจริงๆ ต้องขึ้นไปก่อนสินะ แล้วกว่าจะถึงชั้นหินนะ ได้ทำโต๊ะเตาเผาสักทีค่ะ ปึ๊บ เผาไป โอเค ในระหว่างนี้ออกสำรวจเพิ่มเติมสักหน่อยดีกว่า อู้ตรงนี้มีเพชรอีกนะคะ ถือว่า very good หมดยัง อืม อาจจะหมดแล้ว ได้เพชรกลับไปด้วยก็ถือว่าเกินความคาดหมายนิดนึงนะคะ น่าเดินไปเนาะ ถ้าตกขึ้นมานี่ก็ เรียบร้อยศพหาไม่เจอเพราะว่าละลายไปกับลาวาจะแบบบุ๋มจะขึ้นมาสำรวจทำไมในเมื่อสุดท้ายแล้ว เราก็ทำอะไรไม่ได้หกแล้วมาก็ทำที่ขุดแล้วก็อันนี้เรียบร้อยแล้วก็ไปเอาเพชรของเรา ว้า so good นะคะทุกคน นี่ สองเม็ดเองหรือนี่โอเค คาดหวังนะแต่ <laughs> ก็ได้แค่คาดหวัง อืมนี่อีกหนึ่งเม็ดอุ้ย สองเม็ด อุ้ยมีอีกสามเม็ดอุ้ยถ้าไม่ขุดเข้ามาก็ไม่เห็นนะเนี่ย สี่เม็ดเลยหรือมีอีกไหม <laughs> ก็ไม่ได้อยากได้เพิ่มหรอกแต่มีอีกไหมตอนนี้บุ๋มมีเพชรหกเม็ดละ แบบช่ำๆขึ้นไปดีกว่าโต๊ะคราฟก็ทิ้งไว้นี่แหละค่ะเพราะว่าบุ๋มมีทำโต๊ะคราฟได้ทุกที่อยู่แหละกลับมาถึงข้างบนสักที โอ้โห น่าจะไปเป็นวันเลยมั้งเนี่ย เฮ้ย กลับมาถึงหมู่บ้านอย่างปลอดภัยแต่บุ๋มคิดว่าเราเก็บข้าวเก็บของออกไปจากที่นี่กันดีกว่าเดี๋ยวขอดูก่อนนะคะว่าแถวนี้มันจะน่าทำบ้านไหมเฮ้ยแต่ก่อนจะทำบ้านบุ๋มลืมไปว่าบุ๋มมีภารกิจจะต้องไปจัดการนี่หว่าเราจะต้องอยู่ที่นี่ไปก่อนนะแล้วก็จัดการวางของก่อนแล้วกันทำกล่องก่อนนะคะ เดี๋ยวไปหาเตาเผาดีกว่าอาจจะมีเตาเผาดีๆอยู่ในหมู่บ้านนี้อะไรเนี่ย copper เพียบเลยสิ่งก่อสร้างแบบแปลกประหลาดข้างล่างมีอะไรหรือเปล่า ไม่มีนะ copper ทำอะไรได้ไหมไม่ได้งั้นก็ไม่ทำเตาเผาแบบเร็วก็ไม่มีแฮะ เดี๋ยวเราจะทำของป้องกันตัวนะคะนี่โอเค เสร็จแล้วก็ ทำชุด น่าจะไม่ง่าย <laughs> ทำเสื้อก็พอมั้งมา โอเค ฮึบโอ๊ย ตั้งแต่เริ่มก็ยังไม่อะไรแล้วเนี่ยโอ้โหยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยทุกคน มันมามันมา อืม อืมอืม อืม ตาย แค่นั้นแหละ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าตาย ทางขึ้นอยู่นี่ดีกว่า โอเคโอเคโอเค โอ้โหแป๊บนึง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 ถ้าเรายึดตรงนี้ได้เราก็จะได้บ้านหลังใหญ่เริ่มเทิมเลยค่ะทุกคนแต่ว่าตอนนี้อาหารบุ๋มหมดแล้วโอเคเป็นไงเป็นกัน และไม่ได้นอนเซฟไปด้วยนะแต่คงไม่ไกลจากที่เกิดเดิมมาก โอ้ไม่ไหวทุกคน โอ๊ย ว่าเลยเชียว เห็นไหมล่ะ ว่าแล้ว ของมันต้องเต็มตัวกว่านี้ เคยมีอะไรตรงนี้ด้วยหรอ อยู่ดีบุ๋มก็เจอ temple แต่เป็น temple ไม้ ไหนดูสิ น่ากลัวหรือไม่ อะไรล่ะเนี่ย ไป หวังว่าจะไม่มีระเบิดนะ อุ้ยเกือบทุบกล่องเลย แบบวิธีง่ายๆ เออ มีอะไรแล้วก็จะเห็นข้างในนี่แหละ แล้วก็ข้างหลังนี้อาจจะมีของเหมือนเดิมก็ได้ แต่แบบมืดมากทุกคน เฮ้ย มีจริงด้วย เออ แค่นั้นแหละ น่าจะอยู่ไม่ไกลนะ บุ๋มต้อง save นอนไว้ก่อน จะได้ไม่ต้องกลับไปกลับมาบ่อยๆ นอน โอเค อันนี้เผาเกือบเสร็จแล้ว เดี๋ยวใส่ชุดเกราะไปเลยดีกว่า เฮ้ย มีเสื้อแล้วนี่หว่า กางเกง หมวก แล้วก็รองเท้า อืม แล้วก็ เก็บของ ก็เก็บตรงนี้อีก โอเค แต่อันนี้บุ๋มว่าไปใช้ได้นะ อืม เก็บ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  ไม่ให้นอน เตียงเรา นี่คือแย่งกันต่อหน้าต่อตาเลย ออกไป โอเค สวัสดีตอนเช้าคือทั้ง ทั้งหมู่บ้านอะทุกคน <laughs> มีที่นอนที่เดียว เหลือเชื่อ มาเอาของคืนจ้า อุ้ย อุ้ย ถือว่าได้อยู่นะ เออ ยิงกันไป ยิงกันไป ปึ๊บ เราฉวยโอกาส ปึ๊บ ไหนอะ โอเค นึกว่าจะไม่มีของ อุ้ย เกิดมา โอเค แต่คือบ้านสวยนะเนี่ย ติดอย่างเดียวเลย ติดที่ มีแต่อะไรก็ไม่รู้ ข้างล่างคงไม่มีอะไรอีกใช่ไหม แต่คือยึดที่นี่เป็นบ้านชั่วคราวได้เลยเนี่ย มีทางลงสองทาง โอเค เฮ้ย อาจจะต้องเจอกับพวกสเกตันอีกค่ะ มันเหมือนจะมีอะไรข้างล่างอะ โอ๊ย มาแล้วเชียร์ มองไม่เห็นด้วย ทำตัวเหมือนมองไม่เห็น งั้นเราก็ยึดได้แบบสมบูรณ์แล้วดิ แต่ทำไมมันมีรูปโครงกระดูกในแมป หรือมัน โอ้ ตรงนี้ก็มีของ โอเค นี่ไหนบุ๋มก็จะยึดบ้านหลังนี้เป็นบ้าน <laughs> หลังแรกของเราแล้ว เก็บมาให้หมดแล้วเรา ขนของขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า สวัสดีบ้านหลังแรก ปักท็อต ปักท็อต ไม่อยากไปแย่งพวกชาวบ้านนอนค่ะ รำคาญพวกชาวบ้านเหลือเกิน นี่ตกครับ เป็นบ้านหลังแรกที่แบบ เออ จริงๆเราอยู่นี่เลยก็ได้ แต่ว่าก็นั่นแหละ ด้วยความที่อยากสร้างบ้านเองด้วย <laughs> ก็เลยเรียกว่าบ้านหลังแรกนะคะ เผื่อว่าเราจะเปลี่ยนใจ เดี๋ยวไปขนของมานะ โอเค มาเลยจ้า อันนี้ไม่เอา อันนี้เอา อืม บางอย่าง ที่นอนน่าจะไม่ แต่ก่อนอื่นต้องทิ้งของ เพื่อที่จะได้ทำสิ่งนี้ได้ ต้องไปหาแกะก่อนนะคะ จะได้มีที่นอน นี่ไง เอาขนมา สามอันพอดีเป๊ะ แต่อยากได้สองอันเลยดิ อยากได้สองเตียง ปึ๊บ อืม หุย ขาดอีกหนึ่ง <laughs> ทำไมต้องขาดด้วย มีอีกไหมเนี่ย ฮัลโหล โอ้ มีอีก มีอีก โอเค แค่นั้นแหละ อืม แถวนี้มีอะไรที่ดูเป็นสีสันได้หรือไม่ โอ้ย หิวข้าวอีกแล้ว ชีวิต สีเหลืองหรือสีม่วง สีเหลืองแล้วกัน แต่เก็บไม่ได้ ต้องทิ้งของ โอเค นี่ก็จะเป็นบ้านของเรา แป๊บนึงนะ ยังไงก็จะเป็นบ้านก็ขอทำให้มันโล่งๆหน่อย ต่อเข้าไปซะเหมือนอะไรเลยเนี่ย <laughs> นี่ เรียบร้อย บ้านที่ไม่ต้องสร้างเอง หลังใหญ่อลังการด้วยนะ อ๋อ มันคนละเฉดนี่ว่า อืม ปาก ปาก อืม ฝั่งนี้นอนฝั่งไหนดีนะ ฝั่งนี้วิวนี้ โอเค เดี๋ยวต้องสำรวจก่อน <laughs> ฝั่งนี้ล่ะ อืม ฝั่งนี้น่าจะดีกว่า เดี๋ยวบุ๋มจะเปลี่ยนตรงนี้ให้กลายเป็นที่นอนของเรา เป็นสแลบหมดเลยหรือนี่ อืม พอไหว อืม แล้วเราก็วางเตียง แต่ว่าต้องทำเตียงก่อน ขนแกะมา สีเหลืองมา โอเค แล้วก็เริ่ม โอ้ย ทำสแลบมาทำไม <laughs> ตายแล้วมือไวเกินทุกคน ปั๊บ เตียงเหลือง เรียบร้อย ก็วางเตียง อืม เฮ้ย เอากลับคืนไม่ได้ด้วยนะประเด็นอะ ดีนะมีไม้เยอะ เดี๋ยวต้องลองวางดูก่อนว่าจะใช่ไหม บุ๋มทำเตียงยังไงดี อืม ก็อาจจะพอไหว วางอันนี้ตรงนี้ ตรงนี้อาจจะเอาไว้วางอย่างอื่นไง เราทำให้มันดูแหลมๆกว่านี้ได้ มันแหลมเกินไปปะ <laughs> เอิ่ม แหลมเกินบุ๋มว่าสูงเกินไป ส่วนตรงนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้กลายเป็นกระจก อืม วิวดี แต่แบบแถวนี้มันควรจะมีอะไรไหม ควรจะมีอะไรอย่างนี้ไหม ก็จะได้ดู เฮ้ย ดีขึ้นหรือเปล่า <laughs> หรือเปล่า โอเค ประมาณนี้ก่อน แต่ยังรู้สึกว่ามืดอยู่เลยเนาะ พยายามปักให้มันหายมืด ตรงนี้เยอะเกิน บุ๋มจะทำให้มันเป็นมุมเก็บของนะคะ โต๊ะคราฟแบบฉ่ำมาก ปุ๊บ ปุ๊บ อืม แบบนี้ดูดีกว่าแป๊บนึงนะ ย้าย <laughs> ย้ายอย่างรวดเร็ว ปึ๊บ อืม เดี๋ยวค่อยจัดระเบียบกันอีกที อ้าว กล่องหายไปไหน โอ้ ไม่เข้าตัวเลย โอเค อันนี้ก็จะเอาไว้ตรงนี้ ดือบุ๋มเอาไว้ตรงนี้แทน แล้วก็เอาบันไดกลับหัว มาวางตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็ทำเป็นที่เก็บของขึ้นไปทั้งหมดเลย ให้จบๆ อืม ขึ้นไปอีก ย่าได้ยิ่งดี <laughs> อืม โอเค สบายใจแล้ว ทุบ อืม แล้วก็ปักไฟหน่อย พอไหว เดี๋ยวค่อยรีโนเวทเพิ่ม นอน <laughs> นอนก่อน เดี๋ยวเราไปหาขุดทรายมานะคะ นี่บ้านหลังแรกจริงๆนะคะทุกคน จนกว่าบุ๋มจะได้ที่ใหม่ที่มันดูใช่กว่านี้ แล้วเราจะไปทำบ้านที่แบบเราทำเอง ที่ไม่ใช่หมดทำให้ House หนึ่ง โอเค ใส่เป็นสีทอง confirm อืม แค่นี้ก็จะไม่หลงบ้านอีกต่อไป ไปหาทรายดีกว่า ต้องไปไกลเลยเหรอ ถามจริง ขุดทราย อุ้ย ข้างหน้ามีสิ่งก่อสร้าง ต้องไปดูก่อน อุ้ย แต่จริงๆก่อนี้น่าสนใจเหมือนกันนะคะ นั่นก็เป็นบ้านหลังแรก ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ดูดีอะ บุ๋มว่าพื้นที่โล่งๆตรงเนี้ย อุ้ย ไม่โล่ง โอ้โห เกือบแล้ว เกือบตายใจว่าเป็นพื้นที่โล่ง เกือบชอบ <laughs> ไม่ใช่เลยนะ มันสีเขียวดีค่ะ อุ้ย แต่ตรงนั้นสวยเหมือนกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอติดไว้ก่อน ขอไปดูตรงนี้ก่อน อ่ะ มีของ โอเค ทางบ้านมีแค่นี้นะคะ แล้วก็ไกลๆมันก็มีอะไรอีกอ่ะ อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย บ้านต้นไม้ใคร เฮ้ย มีกล่องอีก โอเค บุ๋มจะได้ทำ backpack เร็วๆนี้แล้วค่ะ ดูท่า มีม้า เอิม แต่ไม่มีอันอยู่ดี เฮ้ย จริงๆแถวนี้สวยอะทุกคน เหมาะกับการทำเป็นแบบว่า หมู่บ้านหรืออะไรอย่างเงี้ย mark จุดไว้ก่อนได้ปะ F house F house คือบ้านในอนาคต future <laughs> คือมันสวยทุกคนไม่ใช่อะไรวิวมันแบบดูสบายตามาก หรือว่าแบบจะฝั่งตรงข้ามอย่างเงี้ย ติดภูเขาก็ดูดี ติดอย่างเดียวเลย เป็นร่องลึก อืมฝั่งนี้จะไม่ได้แหละ เว้นแต่บุ๋มจะทำบ้านตรงนี้ แต่มันก็จะพื้นที่น้อยเกินไปบุ๋มว่าฝั่งนั้นน่ะเหมาะสมทุกคน ดูดิทุกคน สวยจริงนะ เดี๋ยวให้ดูมุมสูง หู บ้านชั่วคราวใครจะสวยได้ขนาดนี้แล้วเนี่ย <laughs> เป็นการยึดบ้านที่แบบหลังใหญ่อลังการมากทุกคน ถ้าไม่ติดที่ว่าชอบสร้างบ้านเองนะ บอกเลย <laughs> ไม่เหลือรอดแน่ โอเค มา เรียบร้อย เอ้ย ได้กระจกแล้วอุ้ยอย่าเพิ่งนะ เผื่อมีกระจกลายอื่น อ่ะ อุ้ยมีลายอื่นๆจริงด้วยทุกคน อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย แต่มันต้องทำในโต๊ะเท่านั้นนะ อ๋อ ทำอย่างนี้ โอเค เอาไว้มีบ้านใหม่ค่อยทำ <laughs> บ้านนี้กระจกธรรมดาไปก่อนนะ นี่ ทุกคนดูนะ นี่คือวิวที่เราเห็นนะคะ ก็ดูดีอยู่นะ เห็นปะ เฮ้ย ถือว่าโซกูดก็ยืนดูวิวตรงนี้ได้เลย อืม เวลานอนก็นอนตรงนี้ อ่ะ เสร็จแล้ว ภารกิจของเรา ก็สำหรับในวันนี้นะคะ ทุกคนก็จะมีประมาณนี้เลยสำหรับ อี พี หนึ่งของเราในวันนี้ ก็ถ้าหากใครชอบคลิปนี้อยากให้บุ๋มมาเล่นต่ออีกเนี่ย ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามมาด้วยแล้วกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย โอ๊ย บ๊ายบาย